ได้แม่ครู่ว่า เพราะว่าบางเทื่อบางคือเพิ่นก็ถวายมาอยู่ดอกอีพอไปกูไปใจมันก็บ่ได้ตามเป้า คือแม่ครู่ตั้งใจว่าสิไปถวาย970จังซี้ ก็เก็บมาได้แค่770จังซี้น่ะเรื่อง
ครับปู่
มันก็หลายได้โกกไทยทุกรอบทุกรอบทุกรอบอีพอ วันนี้การว่าโกกไทยทุกรอบผู้ขาก็ร่อยหรอผู้ขาก็เลยว่าจะขอเบิกบุญอีพอในงวดนี้พ่อสิได้บ่แม่ครู่ละว่าจะคือละยิ้ม
ครับ
พ่อก็เลยไปเมื่อเช้านี้ <clears throat> ไปหาปู่ฤาเลขที่970 970ไปเจรจากันแม่ครู่บ่ฮู้จักหยังขอยเป็นหยังเนาะขอยคือคนชื่อลูกว่าฉันเรียกว่าก็ช่างเฉยหมดครับ ชื่อแค่ ปู่ตา คุยกับปู่ฤาว่าเฮาเกี่ยวกันได้ดี เจดีย์มันจะสร้างเสร็จไหมบ่แล้วจังไดว่าฉันว่า ปู่ฤาว่าบ่แล้วจังได คือคักคิดเขามาร่วมอนุโมทนาสาบุญสาธุบุญน้ำ ยกมือทุกถอกคนตัวน่ะปู่ฤาก็ได้ มาแล้วมาแล้วก่อนค่ำอือแม่มาแล้วว่าซั่น บุญบารมีมาหอดแล้วหิมาพากันเฮ็ดหิมาพากันสร้างเด้อลูกหลานเอ้ยว่าซั่น ปู่ฤาว่าบาดนี้ปู่ตาได้ตอบว่าจังซี่เด้อ ลูกหลานพ่อก็อยากสร้างอยู่ดอก แต่เขาขาดปัจจุปัจจัยที่ให้แม่ครู่เบิกบุญบ่ ถามปู่ฤากุญแจคือเอาเบอร์ใดเปิดมันก็คือเปิดได้ ปู่ฤาก็ว่าคือยากงานกุญแจก็อยู่นำแม่ครู่กันตัว ขั้นจะเปิดก็เปิดเอาทำไมอยู่นำกับของนั่นน่ะว่าซั่น พ่อก็ได้ถามพ่อแกล้งไหมเยี่ยม
ครับปู่
กุญแจแม่ครู่บ่มีเลยล่ะเขาเสนอหมดแล้วไม่ได้เฮียใช้บุพ่อว่าจังซี่ ปู่ฤาก็ได้บอกว่าบ่ได้เฮียเด้อ บ่ได้เฮียจักเมื่อกุญแจน่ะอยู่บ้านแม่ครู่นั่นได้กุญแจนั่น
อยู่บ้านแม่
แม่ครู่เก็บไปในบ้านนั่นดิว่าซั่น
บ้านหลังใดปู่
ก็บ้านแม่ครู่นี่ตัว ก็บ้านหลังไหน อันนี้ก็ว่าแม่บ้านแม่ครู่เลยเนี่ย
ครับ
หอปู่ชีพขาวเขาเขียนไว้อยู่ว่าแม่บอกอยู่
ครับปู่
เอ๊ะไม่รู้เรื่องเลย บ้านแม่ครูเลขชื่อเท่าไหร่ลืม
570ครับผม
กาเท่านั้นตัว เขาเก็บไว้หันให้จังไดล่ะลืม แต่แม่ครู่ไปเปิดน้ำไว้ก็ได้น้ำนั่นนะก็เจ้าของเอาเมียนไว้ก็เฮือนเจ้าของนั่นเด้อว่าท่านว่า
เฮียนหลัง377
ปูดื้อบอกกันคือไหมเรื่อง
ไว้หลังเก่าหลังใหม่ปู่
อีกแล้วคือพงไขอีกแล้ว กระหลังมันเคยออกงานตัวเรื่อง หลังใหม่มันบ่เกี่ยวโยงกับของปู่นะ
ครับปู่
อันนี้มันเกี่ยวโยงกันนะจ๊ะนะจ๊ะ ยืมของใช้ชื่อจอกหลอกนะเรื่อง
ครับ
บ้านเลขที่570แม่คู่แดกุญแจไปไว้ คันว่าว่าเขาก็รักเอาว่าทำว่าได้กับพ่อเขาคือไป
โอ้เอา
เอาสมบัติไม่อย่างนี้ไม่อย่างไม่อย่างนี้เอา
กุญแจมาไว้บ้านเลขที่570ติปู่
เอาไว้ขนาด570นั่นน่ะเอาไว้ขนาด
ครับ
มันจะมือตู้เทปเขาเอิ้นเทปเข้าใจมั้ย
ครับปู่
เขาเอาไปไว้ห้าม บาทที่หนึ่งมาคู่จะไปเปิดเอากับไปเปิดเอาโลดกูดื้อว่า ข้างวางเงินบ่พอกินพ่อใช้ ก็ไปเปิดเอาตัวกูสมบัติเจ้าของกับมือแม้ว่าฉันปูดื้อตอบว่าจะถึงไม่เยี่ยม
ครับปู่
ปูจากก็แกล้งอีกเรื่องมันแกล้งอีกเรื่องแกล้งปูดื้ออีก ให้ว่ามึงจะเรียกกันแกล้งกันเด้อเฒ่ามากแล้วเป็นเรื่อง
ครับ
พวกเฒ่าคุยกันเนาะ โอ้ มันเสียวเห็นหรือบ่ มันสิเห็นบ่ ไม่คู่กับยายให้ลงหน้าลงหลังเพราะว่าก็คืออะไร กุญแจก็จะคือเห็นบ่เห็นเอาไว้บ้านกับพ่อก็คือใจงูคือบ่ตอบใจ ปุ้ยกะตอบขึ้นมาว่าก็คือบ่ยังคือบ่เห็น เฮือนรักเธอเลยลูกก็คือบ่เห็นลูก เอาไว้มองได้กับของต้องจำได้ของสำคัญว่าท่านว่าเรื่อง
ครับปู่
มันสำคัญมันก็ต้องจำได้ขั้นจำบ่ได้มาเขียวสมบัติได้จังได้ ว่าข้างปูยื้อว่า พอกันแง่เรื่องแง่ โอ้ขั้นมาคู่เอาได้เรื่องคือจะจักแค่น้องวนขันนิฐานให้ฟังได้นะ พอวางคือจะลืม
ครับ
ปูยื้อก็เลยตอบว่าเอา ขั้นให้ขันนิฐานมันบอก แต่ว่าคือได้ประมาณจักแข่ง ได้ประมาณ970แข่งว่าค่ะ
970แท่ง
ได้งวดนี้ก็คือ970ว่าค่ะ แม่ครู่เอากุญแจไว้บ้าน แต่ว่าขั้นจะแกก็ไปเปิดเอา แต่ปูคือขันนี้ขันก็ว่า970บ่ผ่าน บ้านก็คือหมายถึง
ครับปู่
ผู้ใดอยากได้ก็ มาขอชวนแบงน้ำแม่ครู่เอาเพราะว่า ผู้อื่นลงไปบ่ได้หมายถึงข้างถือลงไปเอาก็บ่ได้ข้างถือบ่ได้หรือ
ครับ
ต้องผ่านแม่ครู่ก่อนหรือ แม่ครู ลงไปเอาได้เพราะว่าได้รับคำสั่งแล้ว ขององค์ปู่ลือเป่าสมบัติไว้ให้คือเขาจะนั่งบัน
ครับปู่
<coughs> คุณน่ะอันนี้คือกัน ไอเรื่อง
ครับ
เขาเอิ้นไอแบบว่าเขาเอิ้นหมากข้อ ผู้เขามากหมากข้อเขา
ครับปู่
คือว่า แม่ครูเอากุญแจไปเปิดเอาเลยปู่ดีว่าอย่างนี้ปู่ดีรักของรักษาไว้ให้เราละทรัพย์สินสมบัติแม่ครูอยากได้แง่ไรก็ไปเปิดเอา งวดนี้มันดอยมันร้องหูจักว่ามันดอยกับหูจักแล้วละไปเปิดเอาแต่ว่าคือนั่นแน่คือได้เอาขึ้นมาแค่970 970ขั้นยังจำไม่ได้เขียนใช้หน้าผากไว้ยิ้มจะปึกร้าย
ครับปู่
บักเสียเอกมู่นั่นจะปึกร้ายจะหัวร้านหรือคู่ ก็ยังว่าได้แค่970 970
เอาขึ้นมาได้970
บักเสียเอกว่าปั่นไงปั่นไงอึ้งแม่ปั่นไง เอาอยากได้ก็เอาทำไงก็ไปค้นคอยเขาทั้งตัวก็เพราะเป็นลูกว่าแม่
ครับปู่
บอก อยากได้ก็ไปค้นขึ้นมาคอยแม่ขันตัว เอาร้ายปันได้ก็ได้ตัวแม่งบ่ยืม
ครับปู่
ขั้นแห้งถึงน่ะ อยากจะแห้งบ่ถึง ถามว่ายืมไปค้นคอยเมื่อคู่ใดว่าก็ยังคือบ่ได้ คือนั่งปัทมากับค้นได้คือนั่งกก้อยกับค้นได้คือกัน แตงโมโมน่ะค้นได้หมด คือบักเอ๋เคแล้วรวยน่ะก็ค้นได้คือกัน
สาธุครับ
ยืมก็ได้ บักเคเอ๋ เคเอ๋ได้บ่มันคือข้างเถอะเบิ่งกันเด้อ โอ้ได้อยู่ด้วย บักเคเอ๋ได้อยู่เด้อ
ครับปู่
นั่นก็กลัวว่ามันคือข้างลูกคือเอาดอกว่าใช่ ลูกคือเอาดอกลูกเป่าปากทำลูกคือไปฮักมันแล้วก็คือค้นขึ้นค้นขึ้นคุณเด้อเพิ่นหัวอีก เขาเกี่ยวกับจ้าไปใช้ว่าดอกว่าแข่งนี่บอกกับมูน่ะ บอกว่าได้บอกคือค้นมาเถอะแค่กระจ้าลูกว่าค่ะ อ้าววันนี้คือว่าแม่ครูเบิกบุญให้ลูกหลานได้เยอะเนาะ
ครับ
ได้หลายลูกดอกแกบอกเอ๋ว่าหันกับว่าไม่เขาได้หรือบ่
<laughs>
ไปใช้เอามาโชว์ทำไมลูกใช้เอามาคู่เขาจะหรือ มันมือว่าไปเบิ้งดูเอามาคู่หรือหลายหลายล้าน
มีอยู่
ไปเบิ้งดูว่ามันได้60
ที่กระเป๋าด้วย
ล้านผมบอก
ได้
แม่ครูเสี่ยงไว้ได้บ่นี่ปู่
ได้ 60 ล้านติปู่
ในกระเป๋า970
บ่มือผมไปถามน้ำเขาผมพวกเขาขายน่ะ
แม่ครูได้60 ล้านงวดนี้
ขายผู้ขายเราจะดื้อบอกมันขึ้นมาหนึ่งดู มันเอาไปขายเลยพ่อน่ะ
มุกมุก
แต่ว่ามันคู่ว่าเอาหรือพ่อจอหาย <laughs> พ่อจอแล้วค่ะมันคู่ทั้งเอา ว่าบ่มึงเงินมาค่ะ ว่าเอาร้ายกับพ่องานแห้งหลายว่าค่ะ มันสิ้นเปลืองว่าค่ะ ลอตเตอรี่ปูดื้อไงแหม มือมาลอตเตอรี่ปู่รือถ้ามือเอามาโชว์หน่อย
เอาตัวแทนกันนะ
เอาลอตเตอรี่อันลอตเตอรี่แม่ครูไหม
ผู้หยิบไว้แหม
เออ
ที่แม่ครูอยู่ไว้ไหม
แต่แม่ครู่เย็บไปไหมอันของแม่ครู่เย็บไปไหม
เอาของแม่ครูไหวมาใช่
เออ เอาลอตเตอรี่ปู่รือนะยืมอันเขาว่าหลายๆใบนะแหมเป็นตึ๊บอืม
ครับครับปู่กำลังมากครับ
อืม
อันเป็นชุดใหญ่เลย
เออ
เออ กับเบิ่งดูปกติบ่เอาเรื่องมาคู่น่ะ
นี่นี่นี่
เอาโชว์จักน้อย
นี่ว่าจะพอ
ใครคือให้เขาปั่นหมูปั่นขวดก็ได้
970
บอกเสียเอือบ ขั้นจะแต่งมาคู่บ่กล่าวเลย พ่อโตให้พอเขาขายชั้นชื่อเรื่อง
ครับปู่
เบิ่งเรื่อง
ครับ
คืออยากได้วะ
จักได้อยู่ครับ
เอาเลย
ครับ
บอกเสียเอือบอยากได้
ครับปู
เอาเลย
เอาหลายงวดแล้วปู่ตัวนี้
แต่บอกเก๋เอาวะ
เอาแล้วครับ
เยี่ยมพ่อคือว่าให้ฟังเลย
ครับ ครับปู่
เยี่ยมเคยมือเมื่อบ่เยี่ยม
เคยมีครับ
บัดนี้เมื่อท้องจักเดือนเยี่ยม
ท้อง9 เดือนครับปู่
บัดนี้9 เดือนมันต้องคลอดมันบ่
ครับปู่
คนเฮาคันครบ9 เดือนบ่คลอดนี่ตายแค่แน่นอน แต่ว่า6 เดือนก็บ่คลอดมันบ่เยี่ยม
ครับปู่
7 เดือนก็บ่คลอดมันบ่
ครับ
อีนักปัทมาก็คือมือท้องมันบ่
จ้ะพ่อ
คันมันบ่ถ่วนมันออกบ่ได้เรื่อง
ครับ
คือออกดู ไปหาหมอหมอว่าบ่ทันถ่วนเขาฉีดยารัดอีกเรื่อง บ่ออกเรื่องเกิดเดือนก็บ่ออกเรื่อง8 เดือนก็ออกมาก็บ่ถ่วนมาเรื่องเป็นปอดรอดแปลกแรกน่ะ เป็นบุญรอดบุญบ่รอดแย่มุ่น
บัดนี้พร้อมแล้วเนาะปู่
บัดนี้คันครบ9 เดือน อีหยังก็ยับยั้งไว้บ่รู้มาจากคุณหมอเรื่อง
ครับปู่
ฉีดยาไว้ว่าก็ออกเรื่อง คือกันกับเลย พ่อบอกเลยขวบปีแล้วมันว่าเรื่อง
ครับ
มันกับพ่อออกได้แล้วเด้พ่อว่าน่ะ ผมคือคู่งวดพ่อผมจ่ายเงินตัวนี้ กะหูจักดูแต่ว่ามันบ่ถ่วนนั่นเรื่อง
ครับปู่
มันก็ว่าก็คือออกคือออกคือกันนั่นน่ะมันตัวพ่อน่ะ
บัดนี้มันถ้วนแล้วบ่ปู่
มันก็คือว่าถ่วนนะบ่มันคือสิ้นปีแล้วนะ ขั้นเบาน่ะจะมาเถียง
บ่ได้เถียงครับปู่
ขั้นนี้มาให้ออกกูจ้างก็บ่เคยเพราะกูเจอปัญหา
เชื่อครับเชื่อ
กูจะเอาปัญหาก็แล้วแต่เนาะบ่เคยอื่นเนาะ
วาจาปู่ศักดิ์สิทธิ์เนาะครับ
พ่อก็มีครูพ่อมีครูอยู่แล้วน่ะเนาะ ก็แล้วแต่อันใดมันขวนมันก็ออกได้คือคนมือลูกนั่นแหละ ขั้นไปออกได้3 เดือนคือจะมันก็รู้ออกเขาเอื่นน่ะมันรู้ออกมันก็ตายมันบ่แม่นเข้าใจงั้น
ครับปู่
ขั้นครบ9 เดือนน่ะเริ่มเก้าน่ะ มันพอดี ออกมามันก็ปลอดภัยเข้าใจงั้น เบิ่งเอา เบิ่งคักไปบ่
เบิ่งคักแล้วปู่
เบิ่งคักแล้วคือว่าบ่
ซื้ออยู่ครับ
คือว่าน่ะ10 ใบ คือบ่หนึ่งคือใบเรื่อง
คันได้ซื้อครับ
คือแค่10 ใบ
ครับปู่10ใบนี่ก็ซื้ออยู่ตลอดเด้ปู่ บ่ถ้วนจักเทื่อ
คือ10 ใบเมื่อเรื่องหวังคนมันมากบ่ปลอมกันมันถึงเวลามันก็ได้10 ใบรู้เรื่อง
ครับปู่งวดนี้ล่ะปู่สิซื้อ10ใบก็ได้
จะเบิ่งให้มันเหมือนกันจะได้ปัญหาบ่แม่น บ่การปัญหากันด้วยโอ้เบิ่งของเบิ่งให้มันครบเลยเรื่องเบิ่งของ อันนี้ก็คือ ผ่านมาทางช่องยิ้ม นั่งสุรดีสมศักดิ์ยิ่งชัด ยิ่งชั้น ระมูลผ้าสวงหูได้วุมันก็คือพระวุนั่งกันนะ
ผ้าสวนผ้าสวนครับปู่
สวนบ่สวนคือเขียนสวนก็คือ
ครับ <chuckles>
นายสถิต นางนุเพื่อนนางวรนุชรวมบุญมาให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะ อันนี้ของใครขึ้นหนักแท้ ผ่านมาตั้งแต่หมูโอ้เหรียญด่วนๆเลยบอกเสีย ว่าจำเป็นไงก็พอมึงได้เหรียญหุ่นเห็นบ่ เธอคลิปเก่าเธอคลิปหกลืมเบอร์คลิปเก่ากับมือคลิปหกกับมือบาท
ครับปู่
นางสาวบางอ่อนเพิ่มพูนนางอัมพรปฐมอนันต์ นางงงรักกองสูงนางหนูพื้นนางสิริพัฒน์รวมบุญมากพอมันจำเป็นตามสถานการณ์มันจะเหรียญมาทางบ่เป็นหยังก็ลูกเด้อ ขอให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้อายุนะสุขภาพหึงๆแล้วก็รวยโอ้จะมืออย่างกับว่าของแข้งของขารุ่นนี้ไปไกลๆรุ่นเนาะรุ่น
ครับปู่
อันนี้ผ่านมาทางช่องไอ
จ้าปู่
นางอาทิตยาทะวงค้ารวมข้างเกดือให้ตึกมาคู่น้ำหนักหน่อยน้ำเงาไอน้ำ ขอให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะจะเริ่มคือจะมาหาดอกมหาพร
ว่าปู่ลีมันตรง
อันนี้น้องตาต้าขอสะสมข้างบนนำไหนจ้า100 บาทขอค่าเทอมลูกเหน่เด้อปู่ตอนนี้หัวปูหมดแล้ว <laughs> ที่นั่งตาตาเยี่ยม
ครับ
มันก็เป็นจังไงมันคือหัวปูขาดเทวาเขาเลย
บ่หวีบ่หวีผมแหมปู่
ค่าเทอมบุญมาลอยนี่คือพ่อเสียค่าเทอมพลอยว่าสั่นเรื่อง เจ้าพ่อออกหลายก็จะขอ
<laughs>
เยี่ยม
ครับ
ค่าเทอมลูกชายว่าเยี่ยม
จ้าพ่อ
หัวปูหมดเลยคือพอเธอจังไหนวะสั่ง เอากันคือ อยากได้ค่าเทอมใช่ไหม